สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบวี่อยากจะขอเล่าปัญหาเรื่องของร่างกายสุขภาพของตัวเองสักนิดนึงค่ะเพราะว่าหลายๆคนนะคะถามว่าเฮ้ยทำไมทำงานหนักจังเลยทำงานหนักต้องมีตัวช่วยดีๆบ้างแล้วแหละนะคะก็เลยบอกต่อเลยแล้วกันค่ะเพราะว่าโบวี่นะคะได้ลองคอลลาเจนมาเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โบวี่รู้สึกว่าเฮ้ยดีมากๆนะคะสำหรับตัว LEGANO ค่ะซึ่งเป็นตัว LEGANO คอลลาเจนที่โบวี่แบบไว้ใจมากๆเพราะว่าโบวี่อะค่ะทำงานแล้วก็ยืนบนส้นสูงเป็นประจำ เรื่องข้อเรื่องเข่าเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการยืนนานๆนะคะหรือว่านั่งนานก็ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าปวดไปหมดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรื่องปัญหาเข่าข้อเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเพราะเวลาทุกครั้งที่เวลาทำงานหนักปุ๊บนะคะเราจะเดินเนี่ยลำบากมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาก๊อกแก๊กนะคะเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าเพราะฉะนั้นนะคะโบวี่เลยอยากจะแนะนำค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกายของเราแล้วปัญหาข้อเข่าแล้วเขายังช่วยเรื่องของเอ่อทางด้านของผิวพรรณนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะใครนะคะที่ได้ลองคอลลาเจนมาเยอะๆแล้วต้องลอง LEGANO ดูนะคะเพราะว่าเขาช่วยมากๆเลยด้วยสารสกัดนะคะทางด้านของ L-Glutathione นะคะหรือจะเป็นตัววิตามิน บี วิตามิน ซี นะคะแล้วก็ยังมีตัว Coenzyme Q สิบ ด้วยซึ่งตัวนี้นะคะทานง่ายๆนะคะฉีกซองเทลงไปนะคะก็ดื่มได้เลยค่ะแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆจะเป็นน้ำสี แดงๆชมพูชมพูนะคะซึ่งวันนี้นะคะหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายและอยากจะให้ผิวของเรานั้นนะคะกระจ่างใสแล้วก็ดูเปล่งปลั่งมีออร่ามากยิ่งขึ้นลองดูนะคะสำหรับตัว LEGANO โบวี่รับรองเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของปัญหาสุขภาพของเราได้ด้วยแล้วก็ยังช่วยเผยผิวกระจ่างใสให้กับเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายๆคนค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเดียวกันกับโบวี่หรือนะคะปัญหาเรื่องของข้อเข่าก็สามารถลองทานได้เช่นเดียวกันนะคะซื้อไปให้คนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยโบวี่ก็ลองให้คุณแม่นะคะได้ลองทานเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณแม่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าสามสิบอัพเนี่ยปัญหาเรื่องนี้จะตามเรามานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโบวี่เชื่อว่า LEGANO นะคะช่วย ปรับสมดุลนะคะแล้วก็สร้างเนื้อเยื่อนะคะให้กับทางด้านของสุขภาพเซลล์ร่างกายของเราให้ฟื้นฟูได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะลองดูค่ะ LEGANO ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะคะวันนี้บอกต่อสิ่งดีแบบนี้รีบไปจัดกันได้แล้วนะคะวันนี้ปูวิลาไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ